สวัสดีครับผมสวัสดีชาวสหายสายท่อมทุกท่านครับผมปอบกันลาวครับผมกับจองสหายสายท่อมครับ นะครับผมวันนี้ครับป้ามาเลยครับผมตอน เรียนทองครับผมที่บ้านนะครับนะฮะ นะครับผมพอได้ฝนได้แดดนะครับผมนะครับ นะฮะ นี่บ้านผมเด็กเรียนทองนะผมนะถ้าบนน่าจะเป็นใบโพธิ์นะครับผม นะครับ มันเวลนะครับผม นั่น สวยงามมากครับผมนะครับช่วงนี้ก็เนี่ยขึ้นมา ตัด นะครับขึ้นมาตัดแมทนะครับผมมันเป็นดอกนะครับเป็นแมทนะครับผมผมที่ขานเอาไว้นะครับ นะครับผมได้โอกาสนะครับผมวันนี้ขึ้นมาเช็คสกิดนะครับผมใบเหรียญทองหรือว่า ใบใบโพนะครับ ดูครับผม ความสมบูรณ์อืมสวยงามมากครับผม สมบูรณ์มากครับนะฮะได้ฝน ได้แดดนะครับผมนี่ฮะ สุกแดดเต็มที่ครับผมใบ มันเวลดูครับผม นะครับอืม นะครับ นี่ผมอยู่บนตอนนะครับอยู่บนตอน นะครับ ดูว่าตอนตอนเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเก่งมันมานี่นะครับ อ่าวันนี้ ดีครับผม ดูฮะดูยอดนะครับผมสมบูรณ์มากนะครับกิ่งนี้ นะครับตอนปกหลังห้องน้ำนะครับสมบูรณ์ นะครับหมดแดงยังครับผมนะครับ อ่าสูตรเดิมครับผมเลี้ยงหมดแดงนะครับผมไปกินนอนนะครับผมตอนนี้ไม่มี ไม่มีอ่านอนนะครับไม่มีนอนมากินเลยนะครับผม ไม่มีเพลียนะครับผมนะครับ นะครับพอหมดแดงยังครับผมหมดแดงมันตัวจัดการครับ ดูครับผมเต็มเลยนะครับผมยอดนะครับ เต็มเม็ดนี่เป็นดอกนะครับเป็นดอกนะเดี๋ยวผมจะเอาออกมั่งถึงเอาไหวมั่งครับผมไหวทำพัน ไหวทำพันลาว เดี๋ยวครับผมดูครับ อ่า นะครับผมอืมใบโพหรือว่าเหรียญทองครับผมมันผมเด็กเหรียญทองนะครับ กังนะครับนี่ออกกังด้วยนะฮะ ใบเป็นยักษ์นะครับ มียักษ์ด้วยนะครับผมเป็นกัง ดูความสมบูรณ์นะครับ อืม นะครับ ตอนนี้ก็ไล่ปีนะครับผมโลกเหล็กทอมปีก้นไม้นะครับผม นะครับ โลกถึงกับบันโลกถึงกับบันครับผมนะครับนะครับ โลกติดบ้านนะครับผมนะครับโลกห่างจากบ้านแบบรองเม็ดครับผม ดูตรงนี้ครับผมอืม อืมทุกเต็มทีแล้วครับผม แจ่มนะครับผมใบจันทอง อืมเพื่อนๆดูครับผม ใบเขาจะสวยนะครับ มันเวลนะครับผมดูครับ อืม มันเวลแล้วผมเลยถึงแหล่แหล่ลายนะครับผม แหล่ลายใบนะครับ ลายใบนี่สมบูรณ์มากครับผม อืม ครับ เรื่องความ ยันไม่ต้องห่วงครับผมนะครับ นะ เก็บใบตอมกันลาครับผมบัวเจ้า สวยงามมากครับผมนะมันจะมีหยด กังกันนะครับผม นะครับ จะออกไกลๆมามั่งน้อยๆครับผมนะครับ อืมดูครับผมนะฮะ ก็เรียกเหรียญทองหรือว่าใบโพธิ์กันแน่ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจแล้ว นะดูครับผม สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากจริงๆอืม นะครับ เหรียญทองหรือว่าใบโพธิ์กันแน่แต่บางผมเรียกเหรียญทองครับผมนะแต่ถ้าว่าถ้าบนน่าจะเป็นใบโพธิ์นะครับพันนี้ นะครับมันจะเป็นใบโพธิ์นะครับ อืมดูครับผม ครับสมบูรณ์นะครับผม กิ่งนี้อยู่บนหลังคานะครับ นะครับอยู่บนหลังคา อ่า ดูครับผม ได้ฝนได้แดด อ่า เห็นไหมครับ ความสมบูรณ์ของเขานะครับผมอืม อันนี้เป็นซ้ำหยอดนะครับ ปีนี้ซ้ำหยอดนะครับผม สามหยอดแน่นอนครับปีนี้ อึ๊บ อ่าตัวนี้ครับผมถือกลองไม่จัด อ่าแดดมาแล้ว อืมสามหยอดครับผมสามหยอดแน่นอน จริงผมโน้มมากนะครับโน้มจริงมากัน ตบแตกขึ้นเต็มเลยครับผม อยู่บนหลังคาครับ เดี๋ยวผมเก็บให้แล้วเลย ดูครับผมอืมความสมบูรณ์นะครับผมนะ ใบเหรียญทองนะครับผม อ่านี่ครับผมอืม อืม ออกไปกันนะครับผมมือหนึ่งถือกองมือหนึ่งถือกิ่งครับ สวยนะครับผมใบใบเขานะครับ สมบูรณ์มากครับผมตอนนี้นะฮะ สมบูรณ์มากแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เก็บกินนะครับผมพอเสือใบมาเลยกินนะครับ <laughs> ใบไทยไม่ค่อยเก็บไว้เอ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เก็บนะครับ ผมจะเสือใบมาเลยกินสมัครดูครับผม ความสมบูรณ์นะครับ อืม อืม อ่านะครับ ดูกิ่งครับนะกิ่งใหญ่นะครับ กิ่งหยอดใหญ่นะครับผม นะครับแตกซ้ำนะครับนะกิ่งบนแตกซ้ำหยอดนะครับ อืมดูครับผม อ๋อ ยังหมดแดงกันนะครับผมเลี้ยงหมดแดงเหมือนกันนะครับผม นะครับ ผมมองว่ามัน มัน ไม่ได้ทำลายต้นนะครับผมแต่เพียงว่ามันช่วยจัดการนอนนะครับ อืม ครับใบโพธิ์ เต่าฟ้ามือเลยครับผมอืม ครับใบสวยมากครับผมชุดนี้ นะครับ ใบสวยมาก เก็บตังค์ไว้ก่อน ดูยอดนะครับผมสามยอดนะครับ ใบสามยอดนะครับผมดูปลีครับผม อ่า นะครับ ปลีสามยอดนะครับ อืมมาเพื่อนๆดูครับผม ความสมบูรณ์ของเขานะครับใบอืม นะครับใบโพนะครับผมนะหรือว่าเหรียญทองนะครับผม นะครับตอนนี้คือว่าเป็นต้นท็อปเลยนะครับผมนะครับ เด็ดว่าเผื่อนแหละนะครับผมนั่นในบ้านนะครับผมยังตอนนี้ครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เด็ดกินนะครับผม อ่าผมวันนี้กับป้าเพื่อนๆมาชมนะครับผมตอนเหรียญทองหรือว่า ใบโพนะครับผมนะครับฝากเพื่อนๆกันนะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe นะครับผมให้กับช่องสหายสายท่อมกันครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม